สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปสรุปหวยค่ะ บ่ได้สรุปหวยให้ท่านผู้ชมสองงวดแล้วค่ะ เนาะ สองงวดแล้วที่บ่ได้สรุปค่ะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสดีมาสรุปให้ท่านผู้ชม แต่ละอาจารย์ก็ลงไปเบิดแล้วเนาะค่ะ ยังบ่มีหวยที่มา เลขล็อกเลขนั่นเลขนี่ก็บ่เข้า ก็เลยบ่ได้หามา ก็เหลือแต่คนสกุลจันทร์ในบทสรุปสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ กับ 6 กับ 7 นี่เจ้าจะให้มาตัวไหนแค่นั้นแหละเนาะ ก็รอมื้อนี้วันที่ 13 14 ค่ะ อีกสองมื้อ มื้ออื่น แจ้งในเด้อค่ะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปวัดปู่ศิลาสิริจันโท อยู่อุทยานบ้านแก่แปะเนาะค่ะเนาะ บ้านแก่แปะ ที่เคยไปแล้วค่ะ ไปสองรอบละเจ๊แดง ไปวัดพระธาตุหมื่นหินรอบหนึ่ง ไปวัดอุทยานสำนักสงฆ์บ้านแก่แปะสองรอบเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เข้าไปกราบไปไหว้ปู่ เห็นบารมีเพิ่น รอบนี้ไปกับพหัสแชนแนล พหัสแชนแนลชวนไปเอาของดีจากลูกศิษย์ลูกหาปู่ค่ะ ที่เพิ่นเป็นอีหยัง ผอ. หรือเป็นอีหยังอยู่สักอย่าง เดี๋ยวมื้ออื่นสิสัมภาษณ์พหัสให้เบิ่งกันแล้วกันค่ะ ถ้าฟังจากปากพหัสเนาะ แล้วก็ถ้าเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายก็สิถ่ายเพิ่นนำเนาะ ถ้าบ่ถ่ายก็พหัสเนาะค่ะ พหัสสิพาไปค่ะ เอาวัตถุมงคลของปู่ กำไลแขน เบี้ยแก้ แล้วก็สายสิญจน์ แล้วก็รูปเพิ่นค่ะ ตามที่ขึ้นให้หน้าจอ รอราคาไอ้บูชาอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิกำหนดราคาให้เท่าใดเนาะค่ะเนาะ ก็ในราคาในการบูชา ผู้ใดบ่ได้มา เอฟซีที่พลาดว่าจักสิไปเอาไสของมงคลเพิ่น ของปู่ศิลาเนาะค่ะเนาะ ทีนี้พหัสเพิ่นก็เลยมีช่องทาง มีคนรู้จักโทรมาหาเพิ่น เพิ่นเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางวัดปู่ศิลาเพิ่นละ เพิ่นจัดตัวนี้ออกมาเนาะค่ะ เลยเพิ่นก็เลยนัดให้พหัสไป พหัสก็เลยสิพาเจ๊แดงไปเนาะค่ะ มื้ออื่นเดือนสกาวยังบ่ทันได้ไปค่ะ อาจสิไปมื้อถัดไป มื้ออื่นเฮาสิไปนอนพุ้นเนาะค่ะเนาะ นอนพุ้นตื่นขึ้นมาก็เข้าหาปู่แล้วก็นัดเจรจากัน แล้วก็ เดือนสกาวอาจสิตามไปนำหลัง เพราะว่าเพิ่นคาลูกเรียนหนังสืออยู่เนาะค่ะเนาะ ไปแต่เจ๊แดงกับเดือนสกาวเนาะค่ะ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซียนบางแสนงวดก่อน ก็บ่อยากให้เบิ่งข้อมูลเก่าเพราะเป็นคลิปสรุปหวยสิได้ให้เบิ่งให้ไอ้หลายคนค่ะ เจ๊แดงก็เอาให้เบิ่งแล้วตั้งแต่ที่ลงคลิปนี่เนาะเก่าอันเก่านี่เขาที่24ตรงนี้ค่ะ42อยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะงวดนี้3 4 5 6 4ตัวนี้ไม่มีในนี้ไม่ถูกหวย3 4 5 6ค่ะ แล้วก็งวดก่อนเพิ่นก็จับคู่ให้42อยู่ ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ก็หลายตัวค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่หลายตัวท่านผู้ชมจับเอาใน4ตัวนี่ล่ะ4ตัวที่ให้มานี่ค่ะ เนาะจับเอางวดที่53ยังไม่หลุด4ตัวนี้ต้องมา1ตัวให้เห็น ที่เห็นเจ๊แดงลงคลิปน่ะ90กับมาคู่ กัน42กับมาคู่กัน นี่คืองวดที่3ที่เจ๊แดงลงคลิปเนาะค่ะ3 4 5 6จะมาด้วยกันไหมถ้ามาด้วยกัน เลขว่างามก็คือ63น่าจะมาได้คือกันค่ะ แต่ว่าเจ๊แดง56 64ถ้าเลขข้าเจ้าวิ่ง6วิ่ง7เอาไปเบิ่งกันแล้วกันค่ะ แล้วเลขที่ไม่น่าลงทุน23 25 26รบกวนท่าน มาหลายเวลาแล้วค่ะ ต่อไปค่ะไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยค่ะ อุ้ยงวด16มิถุนา มันแม่นบ่ล่ะฮะ งวดนี้งวดใด16มิถุนาตัวนี้ เอ้า งวดที่ผ่านมาเด้นี่ คือใส่16ค่ะท่านผู้ชม อ้าว1มิถุนา ใส่16เอามันแม่นอยู่บ่อ๋อนี่ค่ะ งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วงวดหนึ่งอ่ะ42ค่ะ42ออก42นะคะเนาะ เจ๊แดงขอเบิ่ง คือเป็นอย่าง46มิถุนา42จังได้ เขียนผิดสันตัว เนาะ เบิ่งเหลี่ยมผิดสันตัวค่ะท่านผู้ชม งวดที่1เขียนผิดโอ้เขียนผิดตลอดก่อนพุ่นเนาะเขียนผิดตลอดก่อนเฮ้ยเนาะ แม่สารคามเบิ่งแม่สารคามก่อนก็เลี้ยวกันค่ะท่านผู้ชมหลังจากเบิ่งเงินเซียนบางแสนแล้วเนาะ87 35ตรงกัน35อยู่เด้อค่ะเด้อ87 85 83ตัวประกบตัวเด่นค่ะ091ประกบ435ประกบ04 05 03 94 95 93 14 15 13ค่ะอันนี้เลขแม่สารคามนะคะ สร้างคม4กับ5ค่ะตัววิ่ง4กับ5จับคู่จะถูกบ่ค่ะงวดนี้นะ40 41 49 50 51 59ค่ะ จับคู่เป็นถูกไหม <coughs> เซียนหนองคายวิ่ง5กับ8ค่ะวิ่งไม่เคยหลุดนานๆที่หลุดเนาะ5กับ8จะมาหาอย่างค่ะ58 53 52เอ้าติด53หลายตัวเลยดิค่ะ เนาะ86 83 81ค่ะ เอา853 653ค่ะเด่นที่53เนาะเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะเลขเซียนหนองคาย852 631นี้ มาได้ ถึง3ตัว2ตัวถึง3ตัวเนาะ852เอาจับ6ตัว ปู่บุญมีงวดก่อนเข่ายังเหรอเข่า90ให้เข่า90แต่ว่างวดก่อนเจ๊แดงบ่ได้ลงคลิป <coughs> ออก616 61ถูกค่ะ งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้2 6 4 9 8 2ล็อกขามเสียน2 3 2 6 2 9ค่ะ อันนั้นคือล็อกเงินล้านเนาะค่ะเนาะ ล็อกข้ามเสียนงวดก่อนล็อกข้ามเสียนออก93ค่ะล็อกข้ามเสียน4ตัวนะคะ4ตัวนี้ค่ะ29 26 23 63 93 23อ้าว9229 96 63ค่ะ เอา ล็อกนี่4ตัวนี้เข้านะคะ ข้างบนกับ8 2 6 3 4 9 7 8 2ค่ะ ปู่บุญมีล็อกเงินล้านเขาบ่อยค่ะ คุณเอกชัยค่ะ6กับ7ค่ะตัววิ่ง6กับ7 6 2 6 7 6 3 6 8อ้าวเพิ่นจับที่6ถ้า7ก็คือ0 7 2 7 8 7 9 7ค่ะ เอาให้อย่างละ4ตัวเนาะค่ะเนาะข้างล่างให้7คือกันค่ะ1 7 2 7 9 7 8 7 5 7 0 7ค่ะ คุณเอกชัยนะคะเนาะ <coughs> แม่กัลยางวดก่อนวิ่ง9ตัวเดียวค่ะ งวดนี้2กับ4ค่ะ6 2อ้าวคือกันกับคุณเอกชัย6 2 7 2 6 4 7 4 3 6 2 3 7 2 3 6 4งวดก่อนถูกตดเนาะค่ะเนาะ ถูกตดล่าง7คือกันเอ้าบัดนี้7 3 7 4 7 5 7 2 7 0 7 7ค่ะโอ้ล่าง7คือกันคือกัน เนาะ หวยล็อกสกุลจันทร์นี่ค่ะรับจิน6กับ7แต่ว่าจะปล่อยให้มา1ตัวมาตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมล็อกมีที่มาล็อก6กับล็อก7 6 0 6 7 6 9 6 1 6 8 6 2 7 0 7 2 7 9 7 1 7 8 7 2งามหมดคุดตัวค่ะท่านผู้ชมเลขงามงามทั้ง6งามทั้ง7สิตัดสินใจเอาตัวใด ตัดสินใจเอาซื้อทั้ง6ทั้ง7นี่นะ เนาะ ตัดสินใจบ่ถูกหลายใจ ล่างอย่างเดียวเซียนหนองคายวิ่ง 3 กับ 39 30 ค่ะเนาะ สองตัวแค่นั้นวิ่ง 3 39 30 งวดก่อนวิ่ง 8 บ่ถูกเนาะค่ะ มีงวดก่อนนี่หลุด คนสู้ชีวิต 7 กับ 6 อีกแล้วพี่น้อง 71 61 อีกแล้ว 72 62 อีกแล้วค่ะ โอ้โห ตรงๆ มาหลายเจ้าเลยที่ 62 72 นี่ เม็ดเดียว 75 ค่ะ 275 561 ไอ้พ่อโกนะเพิ่นว่า 7 กับ 5 บ่มานำกันนะคะ เอา 7 กับ 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์ คนตระกูลแสนสุขวิ่งเงินล้าน 3 กับ 2 ค่ะ งวดก่อนเพิ่นกับเขาเทิง 5 เขาเทิง 9 ค่ะ เขาเทิง 9 เข้าเทิงหลักร้อย เข้าทั้งหลักสิบเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นกะจับคู่ให้ 52 53 62 63 อีกแล้ว 82 83 เอา 62 เลยถ้าจะเน้น เน้น 52 82 ค่ะ เอา 62 ค่ะท่านผู้ชม 62 กับ 63 นะ เข้ากันกับเลขพ่อโกเลย 52 เพิ่นว่าบ่มานำกันพ่อโกเนาะ หนุ่มสุพรรณ หนุ่มสุพรรณเด่น 8 กับ 9 ค่ะ 82 83 84 เอา 8 กับมา 92 93 94 391 394 392 นะคะ หนุ่มสุพรรณ ฝันหวาน แม่สาวอุดร เด่น 9 กับ 1 ค่ะ บน 86 59 85 ล่าง 75 48 74 ดับขาด 14 05 96 87 69 50 41 32 ดับบน ดับล่าง 03 94 85 76 67 58 49 30 21 ค่ะ 03 30 ดับล่างเด้อค่ะเด้อ นะ 14 ก็ดับบน 14 41 เนาะ เบิดแล้วยังอีก ยังอีกอยู่เด้อค่ะ หลายอาจารย์อยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทร คนเลี้ยงควายให้มา มื้อสุดท้ายอาจสิจับคู่ให้เนาะค่ะเนาะ 16 27 1 กับ 6 ค่ะ วิ่งค่ะ บนนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียววิ่ง 1 กับ 6 ค่ะ นะ รอเบิ่งเซียนใหม่ป้ายแดงคนเลี้ยงควาย ผู้เฒ่าเลี้ยงควายเนาะค่ะ แม่สว่าง 56 57 58 59 96 97 98 78 ค่ะ กัน 90 30 ค่ะ แม่สว่างเนาะค่ะเนาะ แม่สว่างแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ สรุปหวยออกค่ำคืนนี้แหละ มื้ออื่นสิได้เดินทางกันไหมคะ เดินทางช่วงบ่าย ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนี่ งวด 16 มิถุนาค่ะ อันงวดก่อนเขียนผิด เฉพาะ FC เพิ่นเว้าแต่งวดก่อนเนาะ เขียนผิด งวดนี้บ่ผิดค่ะ 16 เดือน 6 67 1 กับ 0 กับ 8 ค่ะ งวดก่อน 42 ออกอยู่ตรงนี้ งวดนี้สิบ่ข้างล่างสิบ่ 8 สิบ่ น่าจะข้างล่างติด 8 นะ ตามเจ๊แดงคาดคะเนนะ งวดนี้ 81 สิมานำกันบ่ 51 เอางวดก่อนเพิ่นจับคู่ให้อยู่ตรงนี้ 42 เนาะค่ะ งวดนี้จับคู่ให้ 51 56 58 ค่ะ โอ้ย ตกใจเบิด อันนี้ก็เลขมงคลนี่ค่ะท่านผู้ชม เลขมงคลเนาะ ปู่ยิ้มมรณภาพนะ วันที่ 16 นะ ของงวดวันที่ 16 อายุเพิ่น 101 ปี วันเกิดวันที่ 14 เดือน 10 2466 เสียชีวิต 957 วันเสียชีวิตเวลา เอ้า วันเสียชีวิต 06 มิยอ วันที่ 6 ค่ะ บวชวันที่ 20 เดือน 6 2491 เอ้า สิริอายุได้ 86 ค่ะ พรรษา 59 ค่ะ สวยที่พรรษานี่ละเนาะ กับ 86 นี่นะคะ เนาะ 06 ก็สวยนะคะ 06 ถึงได้นำมาฝากมาต้อน 09 ก็ออกไปบ่อย ผอ. สั่งล็อก เลขล็อกหมุนอยู่ที่ 9 ค่ะ 690 709 60 69 790 97 ค่ะ 06 79 สี่ตัวนี้ค่ะ สี่ตัวนี้หมุนอยู่นี่ 06 79 สิหมุนมาตัวใด 06 บ่ 06 07 09 เอา น่าจะเบิดแล้วเนาะค่ะ เจ๊หมวย กทม. ถืกมาสามงวดค่ะล่ะค่ะ เลขสี่ทิศถืกมาสามงวดแล้ว จักบนจักล่าง บนวิ่ง 3 ล่างวิ่ง 9 เอา <coughs> งวดนี้ถ้ามากันน่าสิมา 06 กับ 17 เนาะค่ะเนาะ กับ 82 กับ 8 เพิ่นว่าหายพอกูเนาะ 59 เอา 71 6 0 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม 17 71 60 06 นี่ล่ะเด้อ บนวิ่ง 3 เนาะ 25 26 05 เพิ่นเอา 3 ไปไว้ใส่ วิ่ง 3 325 326 925 905 ล่างวิ่ง 9 1 9 2 9 ตัวเดียวค่ะ เอา เจ๊แดงมีแนวสิเว้าให้ฟัง ผู้ใดเว้ามาถึงตรงนี้เนาะ กัน 43 กับ 01 อ๋อ เลขชุดอมตะของเจ๊หมวยค่ะ เอา อมตะแคปหน้าจอไว้ค่ะ งวดนี้ 32ชุดแคปหน้าจอไว้บ่ได้ให้ซื้อทั้งเบิดเด้อค่ะ ถ้า1มี10 17 18ถ้า2มี20 27 28ท่านจะซื้อหลักใดท่านมัก2 20 27 28ค่ะ ถ้ามา4กับ40 47 48เอาจังซี่ถ้ามัก5ก็มีตัวนั่นล่ะ50 57 58ถ้ามี7ก็70 76 78ถ้า9ก็90 91 94 97 98ค่ะ เนาะ ถ้ามา1เนาะ91 17 18แค่นั้น10แค่นั้นเนาะถ้ามา1เจ๊แดงว่า1อยู่ล่างนะคะท่านผู้ชม1อยู่ล่าง0อ่ะเป็นได้ทั้งบนแล้วนะ เนาะ ปู่40 51อ้าว บนนะคะบนแต่ว่าแผนกปู่40บนจะมักจะออกล่าง ปู่40เอาปู่อีดปู่ธุดงค์เพิ่นก็ส่งมาให้เจ๊แดงเด้ค่ะ โอ้เจ๊แดงลืมออกคลิปให้เพิ่นค่ะ เฮ็ดได้สิมีเวลาเนาะบัดนี้เนาะ ป่านนี้เพิ่นก็นอนสวดมนต์แล้ว ไลน์เพิ่นมีอยู่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้อยู่ค่ะปู่ธุดงค์นะ เลขออกบ่อยๆยามเฮาไปบ่ถูก เพิ่นให้แบบนี้ปู่ธุดงค์ผู้ใดไปก็ให้ตัวนี้ผู้นั้นไปก็ให้ตัวนั้นนะตกลงจะประมาณ 2-3 ชุดนี่ล่ะ มันเลยบ่ฮู้ว่าสิเอาชุดใดนะคะมันก็เลยเป็นถูกอยู่ ของเพิ่นก็ได้3ชุด สมมุติผู้นึงไปเพิ่นก็ให้ตัวนึงผู้นึงไปเพิ่นก็ให้ตัวนึงแล้วแต่เพิ่นฝันไว้นะ มันบุญไผบุญมันบัดนี้เพิ่นว่า ล่าง43 03 93 97 91ถ้าจะนั่นซื้อ97กับ91เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่4ตัวนี้ ชุดเต็มบน 0135 1457 01 04 05 07 14 15 17 34 35 37 5 1 5 4 5 7เพิ่นว่า3กับ5กับ7นี่บ่มานำกันค่ะท่านผู้ชม35ก็บ่ต้องใส่37ก็บ่ต้องใส่พ่อโก้เนาะ เอาตามพ่อโก้ว่านี่ถ้า1มากันน่าจะเป็น17 15ค่ะท่านผู้ชมนะ4นี่เพิ่นดับขาดค่ะ4เพิ่นบ่มา เพราะฉะนั้น3กับ7ก็บ่มา5กับ7ก็บ่มามาได้ก็คือ15 17 05 07แค่นี้ถ้ามาเนาะ เอา นี่ค่ะ อันนี้คือปู40เด้อค่ะเด้อ4ตัดออก5กับ3บ่มานำกัน5กับ7บ่มานำกัน นี่ค่ะ ก็เหลือ17ถึง5เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ 51นั่นเห็นบ่4หาร4ดับขาดเพิ่นก็เอาไป51 54 มานำกันบ่ เบิดละค่ะ อ๋อ ยายฝัน ยายฝัน ยายฝันได้ ยายไปพ้ออยู่โรงพยาบาล ญาตินี่ล่ะ เพิ่นบอกว่า 97 ผัวมาบอกว่าเลขบน 97 ตัวเก่านั่นล่ะ ว่าซั่น แต่ว่าเมียบอกว่าข้างล่าง 20 เด้อ เพิ่นว่า เอา ค่ะท่านผู้ชม อ้าว เดี๋ยวลงคลิปปู่ธุดงค์ให้เนาะ ปู่ธุดงค์เพิ่นส่งไลน์มาให้เจ๊แดงอยู่ เจ๊แดงหาก่อน เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ สองกระปุก 900 บาท กระปุกเดียว 450 บาทค่ะ 12 oil plus ยายเพิ่นว่า ไปหาหมอเพิ่นเว้าน่ะ กินละดีอยู่ละนางยา ว่าซั่น มันแจ้งแหม ว่าซั่นนี่ อันแต่ก่อนเบิ่งคนเป็นสองคน แล้วตื่นขึ้นมาจักแม่นหยังยุ่งๆ อยู่ตานี่ล่ะเพิ่นว่า นี่มันเป็นยุ่งๆ อยู่ตานี่ล่ะเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้ละแจ้งฮงอีนาง ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าน่ะนะ โอ้ย ได้ยินแต่เอฟซีเขาเจ้าว่ากินละดี มาถืกเจ้าของก็เลยบอกเพิ่นเอาตัวนี้ไปกินเด้อ เพิ่นกินแคลเซียมโรงพยาบาลอยู่ เพิ่นหยุดกินแต่เพิ่นเซาปวดพุ้นเนาะ <coughs> ลืมให้เพิ่นกินอีกเนาะค่ะ ตอนก่อนเพิ่นเซาย้อนตัวนี้ ตอนนี้บ่ได้กิน 2 ปีแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นปวดน่ะ แต่ไปโรงพยาบาลมากินแคลเซียมโรงพยาบาลอยู่ โอ๊ย เจ้าหยุดกิน เดี๋ยวเอายาตัวนี้ไปให้กินหั่นดอก แต่รอบแรกนี่เพิ่นยังเซาบวมเซาปวดเนาะ ครีมก็ 1,250 บาทค่ะ เนาะ ถ้า 1,300 ก็ได้รองพื้นไปด้วยหนึ่งเนาะ ถ้าเอา 1,300 ก็ได้รองพื้นไปนำเด้อค่ะเด้อ ก็เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน บ่ทันได้ทาครีมตัวละอาบน้ำมาค่ะ อ่ะ เจ๊แดงทาครีมก่อนเด้อค่ะเด้อ ชุดบ่เรียบร้อย อาบน้ำมาก็ขออภัย ทาง่ายค่ะ ทานิดเดียวก็ได้ เนื้อครีม ชุ่มชื่นเย็นสบายดีค่ะ ว่าหันหน้าแห้งหน้าเหี่ยว หน้ารู้สึกว่าก้านๆ บัดทาลงไป ชุ่มฉ่ำดี เย็นสดชื่นดีนะคะเนาะ เอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ <coughs> ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆ ถูกหวยไปนำกันในงวดนี้ งวดก่อนนี่เจ๊แดงเบิดหลายคัก งวดนี้ก็ขอให้ถูกกันทุกผู้ทุกคน หัวฟูอยู่ อาบน้ำบ่ได้หวีผม ก็อย่าถืออย่าซาเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ